The future is now.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องนิ้งนะคะ วันนี้รีวิวจากโชว์รูม Ford American Motor เชียงรายนะคะ สาขาสี่แยกแม่กรณ์ค่ะ วันนี้น้องนิ้งจะมารีวิว Ford Ranger XLS นะคะ เป็นรถ Ford ตัวเตี้ยที่ทุกคนนิยมขับกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนนะคะว่ารถตัวนี้มีออปชันและฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ขออนุญาตนะคะ อันดับแรกนะคะ ไฟหน้านะคะ ของรถคันนี้จะมาพร้อมไฟที่แยกไฟสูงไฟต่ำให้เลยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกที่เป็นตัวติดตั้งมาจากโรงงานเลยค่ะ และรูปโฉมที่แตกต่างไปจากรุ่นอื่นก็คือ Ford Ranger XLS ของเราเนี่ยนะคะ จะมีกระจังหน้าสีเทานะคะ ซึ่งถ้าทุกคนรู้จักและมองด้วยตาเปล่าก็จะรู้ได้เลยว่าตัวนี้คือ XLS นะคะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ ฝากระโปรงหน้าของเราเป็นแบบโช้คอัพมาเลย ซึ่งลูกค้าเนี่ยถ้าเปิดฝากระโปรงหน้าจากด้านในรถแล้วนะคะ ดึงปุ๊บ เอามือสอดเข้าไปแล้วปัดทางด้านขวานะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นโช้คอัพขึ้นเลย รถตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ หรือว่า สองพันสองร้อย ซีซี เนาะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดนะคะ ช่วยในการขับเคลื่อนรถไปข้างหน้านะคะ และรถตัวนี้นะคะ ถ้าพูดถึงระบบ safety นะคะ จะมาพร้อมระบบป้องกันล้อล็อกนะคะ ในระหว่างการขับขี่ที่เสี่ยงอันตรายนะคะ แล้วก็ระบบ เอ บี เอส หรือระบบช่วยกระจายแรงเบรกนะคะ เวลาเราเบรกกระทันหันนะคะ ล้อจะไม่ปัดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรามาดูตรงส่วนล้อเนาะ ล้อก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ของแท้จากฟอร์ดเลยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะที่ขาดไม่ได้เลยของ XLS ของเราก็คือกันชนท้ายนะคะ ส่วนนี้จะเป็นกันชนท้ายแท้จากโรงงานนะคะ ถ้าตัวรถเป็นสีไหนกันชนท้ายจะเป็นสีนั้น อย่างตัวนี้เป็นสีขาวก็จะเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Open Cab หรือแคปเปิดได้ของเรา ซึ่งแคปเปิดได้ของเราเนี่ยเปิดได้กว้างถึง เก้าสิบ องศาเลยค่ะ สังเกตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูภายในตัวรถนะคะค่ะสำหรับในตัวรถนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าตัวนี้จะมีระบบนิรภัยก็คือถุงลมนิรภัยคู่หน้า ซึ่งจะมีทางด้านฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะ มาดูที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะ ขับง่ายสบายมากเลย ผู้หญิงก็ขับได้นะคะ ฟังก์ชันก็จะอยู่บนพวงมาลัยเลยแบบครบชุดนะคะ ทั้งปุ่มปรับเสียงเร่งเสียงรับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอที่อัปเกรดขึ้นมาเนาะ เป็นหน้าจอระบบสัมผัส แปด นิ้ว อ่า เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto เนาะ แล้วก็ Apple CarPlay มีระบบ จี พี เอส นำทางให้ในตัวเลยนะคะ นี่นะคะ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี อ่ะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านทางบลูทูธได้ ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนาะที่อยากจะแนะนำก็คือตัวปรับไฟนะคะ ตรงนี้เป็นแบบระบบหมุนเลย สะดวกกว่าที่เราจะมาทำตรงที่ปัดน้ำฝนอย่างเมื่อก่อนเนาะ ตัวนี้จะเป็นระบบเชื่อมต่อปลั๊กไฟเนาะ ทั้ง สิบสอง โวลต์นะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถเสียบสาย ยู เอส บี ได้มีทั้งสองจุดเลย ค่ะ ตัวสุดท้ายเนาะที่จะแนะนำก็คือระบบ central lock นะคะ ตัวนี้นะคะ เปิดปิดรถ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราขับรถออกไปแล้วรถจะล็อกให้อัตโนมัตินะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะคะ และอีกอย่างตัวนี้นะคะ เป็นสามารถเปิดปิดฝาถังน้ำมันได้เลย ถ้าสมมุติว่ารถล็อกอยู่ แล้วเราอยู่ในรถนะคะ เราไม่อยากลงจากรถนะคะ ง่ายเลยกดปลดล็อกฝั่งไหนก็ได้ค่ะ ด้านคนขับหรือว่าฝั่งผู้โดยสารก็ได้ ฝาถังน้ำมันก็จะปลดล็อกเลย สำหรับหลายคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยระบบเยอะขนาดนี้แล้วราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ราคาตัวนี้อยู่แค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แถมตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เพียงแค่คุณมีเงินแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทก็สามารถออกรถได้ แถมเราจ่ายค่างวดให้อีก สาม เดือนนะคะ ลูกค้าก็รับรถจ่ายเงินแค่ สี่หมื่นเก้าพัน แล้วรับไปขับฟรีๆ สาม เดือน เดือนที่ สี่ ค่อยจ่ายนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากรู้ว่าแคมเปญนี้อ้าวมีอะไรบ้างแล้วของแถมล่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ Ford American Motor สาขาสี่แยกแม่กรได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หรือท่านไหนนะคะ ไม่อยากโทรเข้าโชว์รูมนะคะ ติดต่อน้องนิ้งได้เลย คนที่ยืนอยู่ในกล้องตอนนี้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก สี่ ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างเลยนะคะ ยังไงก็ขอฝาก Ford Ranger XLS เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะขับเดิมๆก็สวยแต่งหล่อก็สวยเช่นกันค่ะ ยังไงก็ขอฝากน้องนิ้ง และก็ Ford American Motor เชียงรายสาขาสี่แยกแม่กรณ์ให้กับทุกท่านพิจารณาด้วยนะคะสำหรับเรื่องแคมเปญนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ต้องรีบมาจับจองกันนะคะ เพราะว่าแคมเปญนี้มีจำนวนจำกัดเนาะมีระยะเวลาไม่นาน รถก็มีจำนวนจำกัดนะคะ รถพิเศษราคาพิเศษแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องนิ้งก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ Ford American Motor Stand by You ดูแลคุณทุกการเดินทางค่ะ อย่าลืมติดต่อน้องนิ้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
The future is now.